เท่าเดิมหรือมากกว่าได้ ได้
ขออนุญาตชุดสุดท้ายนะคะ
ท่านค้างไว้ให้หน่อยนะคะไว้ก่อนนะครับผมโอเคค้างไว้นะครับ นับหนึ่งสองสามครับสักครู่นะครับตรงแม่ร้อยแล้วทางหน้า
ได้ครับ
มองกล้องนะครับผมครับผม
อันแรกคือหน้าที่สำคัญคือการรักษาป่านะครับเรามีเรือนนอกจากพวกผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยเราก็จะมีพวกอาหารนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรือนจำกำลังจะมอบให้กับทาง
และในขณะนี้ค่ะท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงแล้วค่ะ คุณตระกูลประธานมูลที่ป่าชุมชน ผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรด้วยค่ะขอแนะนำค่ะผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตสามค่ะ คุณชัยมงคลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ประเสริฐสารค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในพิธีเปิดของวันนี้แสงราชพัฒนาอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์
รวมใจ เครือข่ายชุมชนช่วยสนับสนุน ถ้าพอพลังยิ่งใหญ่ ลดก๊าซคาร์บอนทำได้เพื่อคน
แสงราชพัฒนาด้วยค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะโอกาสนี้ขอ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
มีพระราชดำริให้คนอยู่ร่วมกับป่าประชาชนและทุกภาคส่วนสนับสนุนการสร้างเครือข่ายความร่วมมือคนเป็นศูนย์กลางสร้างการเรียนรู้ทำความเข้าใจมันสนับสนุนการพัฒนาป่าชุมชน และจะเป็นประโยชน์ในการสนับสนุนการดำเนิน
และรัฐมนตรียังคงอยู่ด้านบนเวทีหนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิดงานวันป่าชุมชนแห่งชาติอย่างเป็นทางการค่ะ ขอเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนเก็บภาพในช่วงเวลานี้ได้เลยนะคะ นี่คือภาพแห่งความสำคัญค่ะของการ คุณเศรษฐกรนาสพัฒน์ คุณสฤษดิ์จิตนอก โอกาสนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทั้งเจ็ดท่าน ขอขอบพระคุณค่ะลำดับต่อไปค่ะขอขอบพระคุณค่ะลำดับต่อไปค่ะเป็นการมอบประกาศเกียรติคุณ สวยงามมากๆค่ะ
ให้โลกเราสวย
ค่ะ
ใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้
กล้องครับผมครับผม เอาไว้ก่อนนะครับ
ท่านก็ฝากว่าเราเนี่ยต้องทางกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเองต้องเป็นพี่เลี้ยงที่สำคัญในการที่จะช่วยเหลือพี่น้อง ประชาชนในคณะกรรมการป่าชุมชนเนี่ยให้เกิดความเข้มแข็งเพื่อให้การพัฒนาการบริหารจัดการป่าชุมชนของแต่ละชุมชนเนี่ยเกิดความยั่งยืนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทางเจ้าที่เองต้องเอาข้อมูลความรู้หลักวิชาการกลยุทธ์ต่างๆไปช่วยสอนให้เป็นพี่เลี้ยงให้เขาในการที่จะทำให้เขาดูแลป่าอย่างเข้มแข็งได้เราถึงจะ มีป่าตามเป้าหมายของประเทศชาติได้ครับผมตอนนี้กล้าไม้เราพร้อมนะครับขอให้เราพี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความสนใจที่อยากจะปลูกเนี่ยมาติดต่อได้ที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ศูนย์ป่าไม้จังหวัดหรือทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดอันนี้เราพร้อมเลยครับที่จะจัดกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ไปปลูกต้นไม้โดยเรามีกล้าไม้สนับสนุนให้ แต่ที่สำคัญคืออยากให้ปลูกแล้วพี่น้องช่วยดูแลด้วยอันนี้สำคัญว่าปลูกแล้วโตแน่นอนครับครับ